สวัสดีครับอยู่เก่งแอร์กล้องวงจรนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่วัดอัมพุวรารามนะครับ ก็มาแนะนำวิธี การ reboot เครื่องนะครับ ก็ ถ้าภาพมันดับอีกนะครับ ลองปิดสวิตช์สวิตช์มันจะอยู่หลังเครื่องนะครับ มีสวิตช์อยู่อันหนึ่งปิดแล้วก็ลองเปิดมาใหม่นะครับ ลองเปิดมาดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ มันจะขึ้น มาวิสาทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นตัวช่วยสร้างอัตโนมัตินะครับ ก็กดออกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ถ้ามันดับอีกก็ลองปิดจากสวิตช์ดูก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เสียครับ ลองปิด พอดีอันนี้มันเป็น Internet Protocol Camera นะครับ มันก็อาจจะทำให้ ภาพหายบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นเลข IP ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกส่วนสำคัญก็คือโมเด็มอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมย้ายไว้ตรงนี้แล้วนะ ห้ามถอดปลั๊กออกนะครับ มันต้องใช้โมเด็มตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวช่วยกระจายนะครับ เลข IP นะครับ อย่าเพิ่งปิดมันนะครับ เมื่อกี้ผมเจอก็มันถอดอยู่นะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้ดับ วิธีง่ายๆก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมก็ไปนั่งแก้ให้Hub PoE ด้านบนนะครับ บอร์ดใหญ่ มีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็แก้ไขเบื้องต้นให้แล้วนะครับ ลองดูกันนะครับว่าเปิดแล้วจะ ได้ไหมนะ <coughs> ส่วนอันนี้ก็สังเกตอีกเรื่องคือไฟนะครับ network ทำงานก็จะกระพริบเยอะๆนะครับ อันนี้เป็น channel กล้องทั้งหมดนะครับ ตัวไหนที่ใช้ก็จะกระพริบเนาะ ตัวไหนไม่ใช้ก็ไม่กระพริบ อันนี้ก็เป็นชุดแรกที่จ่าย IP ไปที่อื่นนะ <coughs> ลองดูกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น NVR ของ Hiview นะครับ ก็เป็น NVR 16 Channel นะครับ Network Video Record นะครับ ตัวย่อมันคือ NVR นะครับ ย่อมาจากคำว่า Network Video Record นะครับ เป็นกล้องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ อ๋อ สักครู่นะครับ เราจะมา แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวช่วยสร้างนะครับ ปกติมันก็จะโชว์ทุกครั้งนะครับ ก็ไม่เอากดออกได้นะครับ กด X ออกไปได้เลยครับ ภาพถ้ามันดับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูสักแบบหนึ่ง นะครับ รอให้มันเรียกดูก่อนนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ ปกติเดี๋ยวภาพก็จะมาแบบนี้นะครับ มันจะช้านิดนึง แต่ถ้าแบบภาพแบบเมื่อกี้ติดค้างแล้วก็ดูอะไรไม่ได้ก็ ต้องเข้าทำการแก้ไขดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ รอมัน rerun สักแป๊บหนึ่งนะครับ ภาพก็จะมาประมาณนี้ วิธีที่ง่ายสุดคือลองปิดสวิตช์จากหลังเครื่องนะครับ ลองเปิดใหม่ดู ครับ ก็จะประมาณนี้ เมนูจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าไม่ติด ยังไงก็ลอง เข้าไปที่ตั้งค่าดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในนี้นิดนึงมันกำลังค้นหาอยู่เนาะ อันที่เขียวๆคือออนไลน์นะครับ อันที่ไม่มีก็คือมันดับอยู่นะครับ ลองดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะออนไลน์ไหมครับ อินเทอร์เน็ตต้องรอสักครู่นะครับไม่เป็นระบบอินเทอร์เน็ต วิธีเล่นย้อนหลังนะครับ ก็มาที่มุมด้านนี้นะครับด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ไปที่ค้นหา อันนี้คือการเล่นย้อนหลังนะครับ ส่วนจะดู channel ไหนเนี่ยก็เลือก channel ตรงนี้ได้เลยนะครับ กล้องไหนบ้างเลือกสูงสุดได้แค่8 channel นะครับ แล้วก็วันที่ก็มาเลือกด้านบนนะครับวันที่มีขีดด้านล่างเห็นไหมครับ ขีดด้านล่างสีแดงๆ อันนี้คือวันที่มันบันทึกไว้นะครับ บันทึกไว้ครับ ถ้าเราสมมติเลือกวันที่9นะครับ มันก็จะยืดมา ตรงนี้ถึงตรงนี้เป็น 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าจะย่อยลงไปก็ซอยลงไปได้เลย ก็กด play ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนี้คือเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะ สมมติผมอยากดูตอนเที่ยง ผมก็ลากเมาส์ที่เที่ยง เส้นเมาส์ก็จะมาตรงนี้นะครับ แต่ผมอยากขยายมันที่ 1 ชั่วโมง ก็คือขยายตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้1ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ ก็ประมาณนี้เร่งก็อย่างนี้นะครับ เร่งก็เร่งเดินหน้านะครับ ถอยหลังอยู่ stop เหมือนเครื่องเล่นวิดีโอทั่วๆไปนะครับ รูปกลไกคือการตัดวิดีโอออกมานะครับ อันนี้เสียงก็ไม่มีนะครับ อันนี้รูปกล้องก็หมายถึงว่าถ่ายภาพนี้เอาไว้เก็บไว้ในแอปมันในฮาร์ดดิสก์นะครับ แค่นั้นเอง ครับ ก็ไม่เอากดออกนะครับ เดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูนะครับ ว่า จะติดกันอีกกี่กล้อง ก็มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ ก็ network ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับ พอระยะด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จะค่อยๆมาประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ติดครบครับ โอเค ครับ โอเค ก็เนี่ยครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ลองแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ